แหมทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าภาพมันถ่ายเมื่อไหร่ใช่ไหม
ครับครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อวานที่ผมไปแถลงข่าวนักข่าวก็ถาม ว่า ใครมีเส้นใครมีสายที่ผมบอกโดนใครก็คนนั้นก็ตามกฎหมายหมดทุกอย่างจบแค่นี้แหละ
นายกรู้จักเป็นการส่วนตัวกับ
ส่วนตัวท่านนายกรู้จักกับ รู้จักไหมครับ
รู้จักรู้จักแต่ไม่สนิท
รู้จักกันมากี่ปีแล้วอะคะ
รู้จัก
ก็
ยังไงครับ
ปีนั้นปีอะไรก็นั่นแหละคือได้เจอเขาครั้งแรกใช่ก็แล้ว
ครั้งแรกเขามาแนะนำตัวยังไงครับ
แล้วก็ไปโอ้โห
ท่านท่านนายกมันมัน
มอง
แบบว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองไหม
มองว่า เป็นการเป็นเกมทางการเมืองไหมครับปล่อยภาพช่วงนี้
มันก็แล้วแต่คิดอ่ะแต่ว่าผม โดยปกติผมไม่ได้ติดต่อผมไม่ได้มีธุรกิจไม่ได้มีธุรกรรมอะไรด้วยมันก็แค่นั้นเอง
มองว่าจุดประสงค์เขานี่ต้องการอะไร
แล้ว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 จำจำไม่ได้เลยว่า
การปล่อยออกมาใน
ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้สัญชาติไทยสักทีอ่ะ
การขยายผลเมื่อวาน
เป็นเป็นเป็นเหตุผลให้
นะเออ
นี้ค่ะ
นายกโดนปลดจากรัฐบาลมาที่ไม่ให้สัญชาติไทยมาไทย
ก็อันนั้นก็ก็เป็นเขาว่าเป็นหนึ่งเหตุ
เป็นหนึ่งเหตุที่ทำให้โดนปลดที่ไม่ให้สัญชาตินะ
ใช่
จะมีการขยายผล
หนึ่งหนึ่งในข้อหาที่ผมโดน โดนโดนโดนขอให้ออกจากรัฐมนตรีมหาดไทยตอนนั้น
โดนปลดจากรัฐบาล
จะมีการขยายผลจับกุมไหมคะ
ไม่ ไม่ได้ปลดจากรัฐบาลเขาให้ให้ผมไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขไงแล้วผมไม่เอา
ครับ
เขาไม่ได้ปลดผมจากรัฐบาลนะผมถอนตัวเองนะ
ครับ
พูดพูดให้แฟร์ๆผม
แต่ว่ามีคนขอให้ท่านนายกให้
รัฐภูมิใจไทยไม่ได้ถูกปลดจากรัฐบาลต้องเดี๋ยวต้องเสนอข่าวให้มันชัดเจน ภูมิใจไทยได้ ได้ได้รับการขอให้ออกจากมหาดไทยแล้วไปอยู่สาธารณสุข
ครับ
แล้วภูมิใจไทยก็ปฏิเสธแค่นั้น
มันเป็นเกมการเมืองที่ทำให้ดูดูดูดึงให้ลงเหวไปหมดอะไรเงี้ยท่านนายก
ไหนนะ
มันมีการเกมการเมืองที่พยายามดึงเหมือนนายกอะไรกันกู้ภาพเรื่องนี้แล้วก็ดึงดึงให้มันแบบมีภาพอย่างเงี้ย
ก็เราก็ต้อง เราก็ต้อง คิดวิเคราะห์
ครับ
นะ แล้วก็แยกเรื่องให้ถูก
พอรู้ป่ะครับว่าใครเป็นคน ปล่อย
รู้หมดแหละนักข่าวก็รู้มาถึง
จะมีการออกหมายจับคุณคุณเบนสมิธไหมคะท่านนายกทางตำรวจรายงานมาไหมคะว่าจะมีการออกหมายจับไหมคะ
ถึงใครก็โดนคนนั้น เราต้องไปดูเรื่องเส้นไอ้ระวังไอ้ผล
ท่านนายกครับเหมือนว่าฝ่ายค้านก็ใช้ประเด็น
เรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องออกหมายจับไม่หมายจับต้องไปถามทางตำรวจแต่ว่า ในทางกฎหมาย ในในทางการสืบสวนสอบสวนถึง
ให้ดูเส้นเงินใช่ไหม
ถึงใครก็โดนคนนั้นเส้นเงินถึงใครอะไรเกี่ยวผมถึงบอกไงว่า
คือใหญ่
อะไรนะปิดชื่อถือพฤติกรรมไง
ตอนนั้นคุณเบนเขามาบอกไหมคะว่าเขาจะทำธุรกิจอะไรหรือว่ามาทำอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ไหม ไม่ผม ผมคุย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 กับเขาก็คุย เขาเรียกอะไร เป็นคนที่อยู่ในอยู่ในคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนก็รู้จักกัน
คือเป็นนักธุรกิจ
ถามว่ารู้จักไหมรู้จัก ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าคือแค่แค่วันนั้นวันเดียวเลยใช่ไหมคะไม่ได้มีการติดต่ออะไรกันหลังจากนั้นแล้วใช่ไหมคะ
คือคือคือมีรูปอย่างนี้มันก็
เจอกันตามงานก็ทักทาย
เจอกันกี่ครั้งอะคะตัวนายกเองเยอะเหรอคะ
นะครับ โอ้โห ถามอะไรขนาดนั้น
ปล่อยครับปล่อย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 
นี่ไง
พอแล้วครับ
เจอ เจอเองกี่ครั้งหมายว่าไง
หมายถึงว่าที่ท่านนายกก็บอกว่าเจอ
เขาก็ไม่ได้เขาก็จะมี เขาเรียกเขาก็มีแวดวงมีอะไรอยู่ก็เจอเจอในงานเจออะไรฮัลโหล
นายกเคยเจอกี่ครั้งคะ
ก็เจอเจอ
ถึงสิบไหมคะ
เจอประมาณห้าหกครั้ง
ท่านนายกหมายความว่าเขาก็รู้จักคนในบ้านเมืองของเราดีใช่ไหมท่านนายก ตัวของคุณเบนสมิธเองเขาก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วยถูกไหมครับเขา
ก็ ก็คนก็เห็นรูปอยู่แล้ว
เรียกว่าสนิทได้ไหมคะท่าน
ครับฝ่ายค้าน
ทำไม
ฝ่าย
ทำไมจะมา ทำไม ทำไมจะมา เป็นเรื่องอะไรกับรูปที่ถ่ายสิบกว่าปีที่แล้ว
เขามองว่าเหมือนกับท่านนายกอาจจะแบบไม่ได้แก้เรื่องของสแกมเมอร์ไม่กล้าแตะ
ผมก็เลยไม่กล้าแตะโอ้โห
นายกเจอล่าสุดเมื่อไหร่
You know me little go
ทิ้งท้ายด้วยคำคม
รู้ป่ะแปลว่าอะไร You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไปเออ
นายกขอถามเรื่องซีเกมหน่อยได้ไหมคะ